ตีแม่ทำไม โอ้โหใช้ตีนด้วย เป็นลีด กางไม้กางมือเป็น leader เหรอ โอ้ย ทำไมไม่เอเอลูก โอ้ย จริงจัง โอ้ย ตบโทรศัพท์ทำไมเนี่ย นี่นี่ พอแล้วหยุด เฮ้ย จะหมุนตัวทำไม ฮะ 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 อะไร นอน กี่โมงแล้ว อย่า ไม่เอา เร็ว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  จี เร็วจี ไม่เอาลูก เอเอดีกว่า โอ้ย โมโหด้วย โอ้ยเบาๆ โอ้ยโอ้ย นะโมนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต ให้สวดมนต์ เฮ้ย เป็นอะไร ให้สวดมนต์ นะโม อมชิบชิบชิบอ่ะ อมเร็ว อม อม ชิบชิบชิบ โอ้โห ไม่สวดมนต์เลยวันนี้ โอ้ย เป็นไรวะ จิงปอง เสียงดังนี้จะได้นอนกันไหม โอ้ยตีแม่ไหมอ่ะ โอ้ย โอ้ย ริวจิ อ่ะ เออ ตอนนี้เวลาเที่ยงคืน 46 นาที มันยังไม่นอน เสียงดังอย่างนี้ ใครจะนอนได้ โอ้โหย พอเหอะ